หล่า อย่าเครียด
เจ้ามีผู้ใหม่ เจ้าคือบ่บอกข่อยดีๆ
อย่าเครียดให้อ้ายเถาะหล่า
เจ้ามีผู้ใหม่
เรื่องเก่าเรื่องหลังมันผ่านไปแล้ว ให้มันลืมไปซะ
บ่ลืมเด้อ
ตั้งต้นกันใหม่
เจ้าแอบคบกับเขา ทั้งๆ ที่ข่อยเป็นของเจ้าแล้ว เจ้าบ่รับผิดชอบข่อยตอน
อ้ายมันผิดไปแล้ว อ้ายรับผิดชอบคือเก่านั่นล่ะ ถิ่มความเก่าความหลังซะ
ถิ่มได้อยู่ติ เจ้ายังติดต่อเขาอยู่ทั้งๆ ที่ข่อยมาก่อนเขา เจ้ายังติดต่อกับเขา
อ้ายลืมเขาไปเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้อ้ายบ่มีผู้ใดแล้ว
ลืมหยังคือโทรหากันอยู่
อ้ายโทรไปบอกเลิกกับมันนั่นเด้ เอ้ย
แม่นบ่
แม่น อ้ายลืมทุกอย่างแล้ว อ้ายโทรไปเลิก บอกว่าอย่ามาโทรหาอ้ายอีก อ้ายบอกมันไปจังซี่ อ้ายมีลูกมีเมียแล้ว
แม่นบ่
อย่ามารบกวนอ้าย อ้ายว่าจั่งซี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เจ้าของ
เออ
เจ้าของสัญญานะว่าบ่มี
สัญญา ผู้ใด อ้ายสัญญา อ้ายสัญญา
แล้วมันโทรมาหยังกะดอแท้
โอ้ย มันก็โทรมานั่นล่ะ มันง้อ แต่ว่าอ้ายบ่เอา
จังซั่นนี่แม่
อ้ายเลิก เลิกเป็นทางการ ห้ามมายุ่งมาเกี่ยวอีกกับชีวิตของอ้ายเนี่ยซะเนาะ อ้ายบอกมันไปเบิดแล้ว ต่างคนต่างอยู่
เจ้าของ
บ่ต้องมากวนกัน
เขากับอีนั่นผู้ใดผู้ดี
สู้เจ้าบ่ได้ดอก เจ้าได้ทุกอย่าง ทั้งสวย ทั้งเป็นแม่ศรีเรือน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเป็นแม่ของลูก
เจ้าบอกเขานะ ต่อไปนี่ห้ามโทรมา ห้ามติดต่อ มีแต่ข่อยผู้เดียว
โอเค โอเค ได้เลย
สัญญาได้บ่
สัญญา สัญญาได้ ข่อยสิบอกให้มันบ่ต้องมายุ่งกับข่อย
แล้วเรื่องบนเตียงข่อยกับเขาผู้ใดดีกว่ากัน
โอ้ย เรื่องบนเตียงก็สู้เจ้าบ่ได้ดอก เจ้าเฮ็ดดีทุกอย่าง
บ่
ข่อยเร้าใจทุกอย่าง อีนั่นมันเฮ็ดหยังบ่เป็นดอก
บ่
เฮ้ย
สงสัยมันบ่เก่งคือข่อย
อ้ายเอาดอกไม้มาฝาก สองดอก ป๊าด ใส่แล้วคืองาม
อุ้ย เจ้าของ
ใส่แล้วคืองาม
แม่
ใส่แล้วคืองามแท้
โอ้ย เฮ็ดอีหยังบัว เขาเขินเด้ เขาเขินเด้เจ้าของ เขาเขินน่ะ เฮ็ดจังไหนอะเจ้าของ เอาหยังมาใส่เขาก็บ่รู้
กะดอกไม้นี่เด้
บ่
โอ้ย คืองาม
ใส่แล้วเป็นจังได๋
ใส่แล้วมันคืองามคักแท้บัด ป๊าด
เจ้าของ เขามักอยู่ดอก
สวยบาดตาบาดใจ
สีใด
สีแดง
โอ้ย เขาเนี่ยมักสีแดง
สีแดงสวยเด่นเลย เห็นว่าเบิ่งอ้ายใส่ให้เบิ่ง โอ้ย งามแท้เนาะ เฮ็ดจังได๋ คนผู้งามใส่หยังก็งามเนาะไปเนาะ เฮ้ย
เจ้าของ อุ้ย เขาเขินแหม
เขินหยัง ก็เว้าเรื่อง
เขาอายอะ
สิมา
ตัวเองคือมัน ตัวเองสิกะ
แฮงใส่แฮงงาม
อุ้ย แม่นบ่
เดี๋ยวอ้ายสิเอามาให้อีก ป๊าด
อุ้ย เจ้าของแม่ พอแล้วล่ะ
ฮะ
พอแล้ว ส่ำนี้ก็พอ